Gold spot พยายามปักหลักเหนือ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ เพื่อรอผลเจรจาระหว่างสหรัฐกับจีนและสหรัฐกับรัสเซีย รวมถึงตัวเลข CPI ในสัปดาห์นี้ ส่วนทองไทยเช้านี้ปรับร่วงลงมาแถว ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เราก็ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เรามาดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคาทองคำไทยก่อนเลยครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก่อนอีกชั่วโมงครึ่งถัดมาจะปรับลงอีก ห้าสิบ บาท ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นห้าร้อยสิบสาม บาท สิบสอง สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสองจุดสามสอง บาทต่อดอลลาร์ โดย ที ดี ซี โกมองว่าค่าเงินบาทแข็งค่ากดดันราคาทองคำในประเทศ แม้ว่าราคาทองคำโลกจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับขณะที่ตลาดกำลังจับตาว่าธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะปรับลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้หรือไม่นะครับ นอกจากนี้เงินเฟ้อของไทยยังติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่สี่นะครับ จากราคาพลังงานและอาหารที่ลดลงนะครับ แม้ว่าจะยังไม่เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับ รัฐบาลก็ได้อนุมัติงบ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและก็เยียวยาผลกระทบจากมาตรการทางการค้าของสหรัฐนะครับ ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวก็อาจจะช่วยเพิ่มอุปสงค์ทองคำในประเทศได้ แต่ว่าเงินบาทก็ยังคงเป็นปัจจัยที่ถ่วงราคาเอาไว้อยู่นะครับ ขณะที่ฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำในประเทศยังอยู่ในระยะ sideway up นะครับ ตามราคาทองคำโลก ขณะที่เงินบาทอ่อนค่าระยะสั้นแนะนำเข้าซื้อสะสมบริเวณแนวรับ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ตัดขาดทุนหากหลุด ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ขายทองกำไรเมื่อราคาทดสอบแนวต้าน ห้าหมื่นสองพันหกสิบ บาท แล้วก็ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ บาท ก่อนจะไปดูการเคลื่อนไหวราคา gold spot นะครับ ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด การเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ผันผวนนะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงของ sideway up นะครับ จากที่ตลาดยังคงกังวลการที่สหรัฐจะขึ้นภาษีนำเข้าทองคำแท่ง หนึ่ง กิโลกรัมจากสวิตเซอร์แลนด์ที่ระดับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่งผลให้ตลาดมีความกังวลว่าสวิตเซอร์แลนด์ที่ส่งออกทองคำมากถึง หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ในเดือนมิถุนายนไปยังสหรัฐอาจเกิดภาวะการหยุดชะงักขึ้นได้นะครับ นอกจากนั้นตลาดยังกังวลว่าทองคำแท่งขนาด สี่ร้อย ออนซ์ที่มีการซื้อขายจำนวนมากจากตลาดลอนดอนอาจถูกจัดเก็บภาษีด้วย ปัจจัยข้างต้นเป็นเหตุให้ตลาดทองคำ COMEX Futures และก็ตลาดทองคำ gold spot ปรับตัวขึ้นตามๆกันนะครับ แต่ว่าเช้านี้ราคาทองคำก็มีการปรับลดลงมาแล้วนะครับ ต้องมาดูว่าจะเป็นการย่อเพื่อไปต่อหรือไม่ ขณะที่ปริธรรมได้กล่าวว่าสหรัฐกับจีนมีแนวโน้มจะขยายเส้นตายภาษีศุลกากรออกไปอีก เก้าสิบ วันนะครับ ก่อนจะครบกำหนดวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับแต่ฝั่งจีนก็ได้ออกมาปฏิเสธสหรัฐในเรื่องของการซื้อน้ำมันจากรัสเซียนะครับโดยย้ำถึงความมั่นคงและก็ผลประโยชน์ของชาตินะครับประเด็นนี้ต้องมาดูว่าจะทำให้สหรัฐมีการปรับเปลี่ยนท่าทีเรื่องของการเจรจาสงครามการค้ากับจีนหรือไม่นะครับส่วนประเด็นที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้นะครับวันอังคารจะมีตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าดัชนี ซี พี ไอ เดือนกรกฎาคมนะครับเมื่อเทียบไปเดือนคาดว่าจะลดลงมาที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเทียบไปรายปีคาดว่าจะเพิ่มขึ้นแต่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ดัชนี Core ซี พี ไอ เมื่อเทียบไปรายเดือนคาดว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้น่าจับตานะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลขสำคัญที่เฟดให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินนโยบายดอกเบี้ยในอนาคตนะครับต้องรอดูว่าแม้ว่าตัวเลขแรงงานจะมีการลดลงอย่างฮวบฮาบนะครับแต่ว่าถ้าเงินเฟ้อยังคงอยู่ในอัตราที่สูงเฟดจะเอายังไงนะครับจะปรับลดดอกเบี้ยหรือไม่ในเดือนกันยายนนี้ต้องมาติดตามนะครับส่วนวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ สิงหาคมจะมีจำนวนตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์คาดว่าจะลงเหลือ สองแสนสองหมื่นห้าพัน รายนะครับจากสัปดาห์ก่อนหน้าอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหกพัน รายแล้วก็ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่าดัชนี พี พี ไอ เดือนกรกฎาคมนะครับเมื่อเทียบไปในเดือนคาดว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขสำคัญเช่นเดียวกันนะครับส่วนวันศุกร์ก็จะมีตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนกรกฎาคมนะครับเมื่อเทียบไปเดือนคาดว่าจะลดลงแต่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ดัชนี Core Retail Sales นะครับเมื่อเทียบไปรายเดือนคาดว่าจะลดลงแต่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหยอดค้าปลีกไม่ดีเลยครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นแรงหนุนให้เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยได้นะครับนอกจากนั้นในวันศุกร์ถือว่าอีกเป็นหนึ่งไฮไลท์สำคัญต้องติดตามนะครับคือการเจรจาระหว่างผู้นำสหรัฐกับรัสเซียนะครับที่มีข่าวว่าอาจจะมีการหารือกันที่阿拉斯ก้านะครับเพื่อหาข้อยุติสงครามรัสเซียยูเครนนะครับหากว่าการเจรจาสำเร็จทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้เชื่อว่าจะเป็นแรงกดดันต่อราคาทองคำมหาศาลเลยนะครับตัวนี้ต้องเกาะติดเลยครับแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะไม่หารือก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ อี ยู แล้วก็ทางยูเครนเองก็ได้มีข้อเรียกร้องว่าจะต้องมีส่วนร่วมในการหารือครั้งนี้ด้วยต้องมาติดตามความเคลื่อนไหวในส่วนนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางอินเตอร์โกมองว่าปัจจัยทางการเมืองของสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีทรัมป์ยังเป็นตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของนโยบายภาษีซึ่งสร้างแรงกดดันต่อตลาดทองคำระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ความแตกต่างระหว่างราคาทองคำ spot และก็ราคาทองคำ future ที่กว้างถึงหกสิบดอลลาร์บ่งชี้ถึงภาวะไม่ปกติและอาจเป็นสัญญาณที่ทำให้ราคาทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่กราฟทางเทคนิคก็ยังคงแสดงทิศทางขาขึ้นชัดเจนนะครับทั้งนี้ทางอินเตอร์โกให้แนวต้านราคา gold spot ที่ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับทองคำไทยอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทแนวรับอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ครับทองคำไทยอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่ง พันห้าร้อย บาทด้าน จี แคป Gold มองว่าราคา gold spot ยังเคลื่อนไหวใกล้ระดับ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ท่ามกลางความกังวลต่อผลกระทบทางเศรษฐกิจจากมาตรการภาษีของสหรัฐนะครับที่เพิ่งประกาศเก็บภาษีนำเข้าทองคำแท่งปัจจัยนี้ช่วยหนุนตลาดทองคำจากความกังวลเรื่องของความเสี่ยงด้านอุปทานและก็ต้นทุนการนำเข้าที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับขณะที่แรงซื้อทองคำยังได้แรงเสริมจากความคาดหวังสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เดือนกันยายนนี้นะครับหลังข้อมูลแรงงานสหรัฐอ่อนแออย่างไรก็ดีการปรับขึ้นของการแข็งค่าของดัชนีดอลลาร์สหรัฐแล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกดดันก็ไม่ให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถผ่านแนวต้านจิตวิทยาที่ระดับ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ไปได้นะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง จี แคป Gold แนะรอซื้อที่ระดับ สามพันสามร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์นะครับให้แนวรับที่ สามพันสามร้อยห้าสิบแปด สามพันสามร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด สามพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มาว่าราคาทองคำยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบนะครับยังไม่มีสัญญาณเลือกทางที่ชัดเจนนักลงทุนรอพิจารณาเก็งกำไรระยะสั้นในกรอบนะครับแบ่งเงินเป็นหลายส่วนเข้าซื้อตามแนวรับ สามพันสามร้อยเก้าสิบ สามพันสามร้อยแปดสิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ สิบ ดอลลาร์จากจุดซื้อหรือว่าทดสอบแนวต้านที่ สามพันสี่ร้อยสิบ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ สามพันสี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบมาฝากกันในคลิปแรกของวันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปพูดคุยกับทางผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัดนะครับมาดูผลกระทบของราคาทองคำต่อมาตรการขึ้นภาษีทองคำของสหรัฐเลยครับว่าจะทำให้ทิศทางราคาทองคำเคลื่อนไหวยังไงนะครับแล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ